ตะลุยตลาดไม้ด่าง Dang Pengpa จตุจักร กรุงเทพ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนจตุจักรนะคะ วันนี้พี่แดงนะคะ พี่แดงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
พี่แดงครับ ครับ
ตอนนี้เราก็มีต้นไม้ใหม่ ๆ ที่นำเสนอลูกค้า แต่ว่าราคาตอนนี้ซื้อได้นะคะ ซื้อกันได้แล้วก็สะสมกันได้ใครที่อยากเก็บต้นไม้ตอนนี้ก็เชิญมาเลือกซื้อที่จตุจักรอาทิตย์หนึ่งเราจะมาวันอังคารพุธพฤหัสนะคะ เราจะอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ในบริเวณนี้ก็จะมีต้นไม้ขายหลากหลายอย่างนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ ถ้าใครสนใจก็เชิญที่จตุจักรได้ แล้วก็พี่แดงก็มีวันนี้พี่แดงก็มีต้นไม้ มีเศรษฐีก้านทองด่างค่ะ
เศรษฐีก้านทองด่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเขาเป็นยังไงครับ เศรษฐีก้านทองด่าง
ปกติเขาจะเป็นแค่อย่างนี้นะคะ ไม่ด่าง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพิเศษที่เขาจะด่างอย่างนี้
ครับ อ๋อเป็นริ้วเลย
ค่อนข้างจะค่ะ ถ้าเป็นธรรมดาตัวธรรมดาก็จะไม่ราคาไม่แรงมาก แต่ถ้าเป็นด่างก็จะขึ้นมานิดนึง
ต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ต้นนี้เปิดที่ 2,000 นะคะ
2,000 นะครับ
คือตัวนี้คือบัลลังก์เจ้าสัวด่าง
โอ้ บัลลังก์เจ้าสัวนะครับ
ค่ะบัลลังก์เจ้าสัวด่าง ตัวนี้ก็จะเปิดอยู่ที่
โอ้
14,500 ค่ะ
14,500 นะครับ
ค่ะ
บัลลังก์เจ้าสัวด่าง
ค่ะ
ดูลักษณะความด่างนะครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับ
แล้วก็ต้นนี้ก็บัลลังก์เจ้าสัวมีต้นเล็กนะคะด่างเหลืองเหมือนกัน
นี่อีกต้นนะครับบัลลังก์เจ้าสัวด่างเหลืองนะครับ
ค่ะ เปิดอยู่ที่ 7,500 บาทค่ะ
7,500 บาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีต้นเล็กมาก็ 4,500
เล็กลงมาหน่อยก็ 4,500 นะครับ
แล้วก็จะวรรณภูมิ
สุวรรณภูมินะครับ
ด่างค่ะ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 4,000 นะคะ
4,000 บาทนะครับ
ค่ะ
สุวรรณภูมิดูความด่างนะครับ
ค่ะอโกนิมาสุวรรณภูมิด่างเหลืองนะคะ
ด่างเหลืองนะครับ อโกนิมานะครับ
แล้วก็
สุวรรณภูมิด่าง
แล้วก็จะเป็นตัวนี้อโกนิมาเหมือนกัน แต่จะเป็นหยกสยามนะคะ
นี่หยกสยามนะครับ
ค่ะ จะมีราคาตั้งแต่ 2,000 1,800 1,500 นะคะ ราคา 1,500 ถึง 2,000 นะคะ
โอ้นี่เลยนะครับ
แล้วก็จะ มีกวักพระพรหม
นี่ครับกวักพระพรหมด่างนะครับสวยเลยครับฟอร์ม
ค่ะสองกระถางนี่ก็กระถางละ 1,800 ค่ะ ตอนนี้วันนี้ราคาวันนี้นะคะ
1,800 นะครับ ราคาเฉพาะวันนี้นะครับ
ค่ะราคาวันนี้นะคะ แล้วก็ จะมีภูระเบิดค่ะ
ภูระเบิดนะครับ
กระ ถางนี้ก็จะอยู่ที่1,000 เดียวค่ะ
1,000 บาทนะครับถ้าเทียบกับมือก็
1,100ค่ะ ค่ะ
กำลังสวยเลยนะครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ขันหมากด่างเหลือง ขันหมากชาววังด่างเหลืองนะคะ
ขันหมากชาววังด่างเหลืองนะครับ
ในกระถางนี้ก็จะมี2ต้นกับอีก1หน่อนะคะเราก็จะเปิดอยู่ที่
โอ้
1,500 บาท
1,500 บาทได้2ต้นกับ1หน่อนะครับ
ค่ะ ค่ะได้2ต้น แล้วก็มี เศรษฐีเงินหนาด่างเหลือง
เศรษฐีเงินหนาด่างเหลือง
ใบกลม
ใบกลม
เปิดอยู่ที่ 2,300 นะคะ
2,300 บาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ต้นไม้โบราณนะคะ
โอ้ต้นไม้โบราณเดี๋ยว
ค่ะ จะเป็น10 แสนค่ะ ต้น10 แสน ถ้าใคร
10 แสน
ค่ะถ้าใครอยากสะสมเป็นไม้สะสมนะคะ10
นะครับ
แสนตัวนี้ก็อยู่เปิดอยู่ที่ 1,200 ค่ะ
1,200 บาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็
เป็นริ้วด่างด้วยนะครับใบเป็นริ้วด่างนะครับ
ค่ะเป็นริ้วด่างค่ะเป็นด่างค่ะ มันด่างนะคะ ก็จะมีเศรษฐีเงินหนาใบป้อม
โอ้ต้นนี้ฟอร์มแม่เลย
ค่ะ ตัวนี้เป็นไซส์แม่ค่ะ
ใบป้อมนะครับ ด่างด้วยครับ
ค่ะ ราคาจากของยูทูบเบอร์น้องนี่นะคะช่องเล่าย้อนเวลาก็บอกมาได้ค่ะ จะลดพิเศษให้นะคะ
ลดพิเศษนะครับ
ลดพิเศษนะคะ บอกได้เลย
ต่อกับพี่แดงได้นะครับ
ค่ะติดต่อพี่แดงได้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะมีโจปีไอนะคะ
โจพีไอครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเปิดอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ถูกที่สุดโจปีไอนะคะ
1,500 บาทถูกที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมี ด่างขาวอันโบ
โอ้นี่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่คือตัวด่างขาวอันโบ
นำโชคนำลาภนะครับนางกวักใบโพด่างขาวอัลโบนะครับ
ค่ะ อัลโบนะคะ ตัวนี้ก็จะเปิดอยู่10,000 กว่าบาทนะคะ
10,000 กว่าบาทนะครับ
ค่ะ
ก็สมราคาครับ
หมื่นกลางหมื่นแล้วก็กลางๆนะคะเพราะว่าราคาถ้ามาจาก
ความสวย ช่องเล่าย้อนเวลา
ช่องเล่าย้อนเวลาก็จะลดให้นะคะ
ลดให้นะครับ
ค่ะ กระทิงด่างขาวนะคะ ตัวนั้น
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาให้เขาเห็นสีขาวก็ได้ค่ะ
นี่นะครับกระทิงด่างขาวนะครับ
ค่ะอีกอันหนึงฝั่งนี้เยอะค่ะ
นี่นะครับ
กระทิงด่างขาวนะคะ เป็นอโกนิมาชนิดหนึ่ง
เป็นอโกนิมานะครับ
ค่ะ
สวยงาม
ส่งสัญญาณค่ะ
เอาเลยครับละงดนะครับละงดด่าง
ละงดค่ะ ละงดตัวนี้ราคาละงดก็จะมีหลากหลายนะคะ จะมีตั้งแต่ 4,000 5,000 หมื่นกว่า
มีหลายต้นนะครับ
7,000ก็แล้วแต่ราคานะคะ
4,000 5,000 6,000 7,000จนถึง10,000 กว่านะครับ
ค่ะ แล้วก็
แล้วแต่ขนาดและความด่างความสวยนะครับ
แล้วแต่ขนาด
ต้นนี้นี่คือ top เลยนะครับ
ค่ะ สวย นะคะด่างสวยมาก
top form เลยนะครับ สวยทุกใบด่างทุกใบนะครับ top form เลยนะครับ โอ
แล้วก็จะมีพี่โชค
้ พี่โชค9ชั้น
ค่ะ
ดำด่าง
ค่ะ
ชมพูด้วยนะครับ
ค่ะ
ครบเครื่องเลย
ถ้า ค่ะ ถ้าใครมาซื้อกับน้องบอกมาจากเพจของน้องเนี่ยพี่จะลดให้ทันทีค่ะ 4,000 บาทต้นนี้ยัง
โอ้ลดให้นะครับ
ค่ะได้สี่ที่ 4,000 นะคะ
4,000 นะครับโชค 9ชั้น
สำหรับ มาใน
ช่องเล่าย้อนเวลา
เล่าย้อนเวลาค่ะ
ครับ
ให้ 4,000 นะคะ ด่างชมพูนะคะ
ตั้งแม่ด้วย
ดากอนพิงค์ค่ะ
ครับดราก้อนพิงค์นะครับ
ค่ะแล้วก็
สดสวย
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้
โอ้นี่ก็ top form เลย
Marble King นะคะ Marble King ตัวนี้ใหญ่มากดูใบนะคะใบจะใหญ่มากนี่กลางมือได้เลยนะคะ
โอ้ Marble King ครับ
กลางมือของแม่ค้าได้เลยนะคะ จะเป็นตัวใหญ่แล้วก็สีสดใสมาก
ชัดทุกใบเลยนะครับ
ชัดทุกใบค่ะ ใหญ่ใหญ่เหมือนหน้าแม่ค้าเลยค่ะ
โอ้สวยราคาเปิดอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs> สวยค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 15,500 บาทค่ะแต่ถ้ามาใน
15,500 บาทครับ เล่าย้อนเวลานะครับ
กับเล่าย้อนเวลาก็จะลดให้นะคะ
ลดให้นะครับ
ลดให้ 10% ค่ะ
10% นะครับ
10% ค่ะ
ก็ ดูเสร็จก็รีบติดต่อเลยนะครับใครที่ชอบ
รีบมานะคะ และราคาเฉพาะของน้องนะคะ ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะไม่มีต่อนะคะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
เพราะว่ามันมีน้อย ค่ะ
ครับผม
นี่ก็จะเป็นไทคอนนะคะ
ไทคอนนะครับมอนสเตล่าไทคอนนะครับ
ไท มอนสเตล่าไทคอนก็จะเปิดอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ
1,500 บาท ฟอร์มตั้งแม่
ฟอร์มตั้งแม่เลยค่ะ
ครับ ด่างดีนะครับ
ค่ะ
ร้านพี่แดงไม้ด่างนั้น ผมสังเกตว่ามีแต่ไม้ตัวท็อป ไม้แร และไม้ที่มีความด่างสวยงาม แทบทั้งสิ้นเลยนะครับ จึงสรรหามาให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างจุใจครับ แถมยังมีราคาโปรโมชั่น หากบอกว่าชมจากช่องเล่าย้อนเวลา ก็ติดต่อสอบถามไปที่พี่แดง เพื่อขอส่วนลดจาก YouTube ช่องเล่าย้อนเวลาได้เลยครับ พาชมอย่างจุใจไปแล้วนะครับสำหรับร้านไม้ด่าง พี่แดงครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเล่าย้อนเวลา เพื่อดูไม้ด่างสวยๆ และฟังราคางามๆกันนะครับ เราจะสรรหาร้านไม้ด่างสวยๆ ลายเทพๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างจุใจนะครับ ในโอกาสต่อไปคอยติดตามช่องเล่าย้อนเวลาด้วยนะครับ หากชื่นชอบและสนใจติดต่อได้ทาง 098-331-1899 สอบถามรายละเอียดจากพี่แดงได้เลยนะครับ หรือทาง Facebook แดงแดงเพ่งพาครับ แล้วอย่าลืมแจ้งพี่แดงว่าชมจาก YouTube ช่องเล่าย้อนเวลา เพื่อรับโปรโมชั่นดีๆ และส่วนลดงามๆนะครับ